ปรตูที่ทานหันสาตอนหมีกับนักเดินทางนป่าอันสมบูรณ์แห่งหนึ่งชายหนุ่มสองคนเข้าไปในป่าเพื่อไปหาสมุนไพรมาขายให้กับร้านสมุนไพรในเมืองเฮ้ยเนี่ยนะพวกเราต้องหาสมุนไพรให้ได้เยอะๆเลยนะใช่แล้วล่ะตอนนี้พวกร้านสปากำลังต้องการสมุนไพรกันเยอะเลยอ่ะเนาะ ถ้าขายสมุนไพรไทยส่งสปางวดนี้ได้เยอะนะนายกับฉันจะได้มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ไงเล่าดูดิที่มีอยู่ก็เก่าจะแย่อยู่แล้วอะ่ะอุ้ยใช่เลยฉันก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูรสแซ่บร้านตาหงด้วยเส้นเหล็กน้ำค้นอุ้ยอร่อยอร่อยอย่าบอกใครเลยเฮ้ยพูดแล้วอยากกินนายละ่ะเคยกินนะเปล่าฮะอุ้ยเคยกินสิเคยกินขึ้นมาช่ไห ฉันน่ะยังจาได้เลยนายกับฉันกินไปตั้งเยอะตั้งสิบสองชามแน่จะไม่ได้หรือไงล่ะนายกับฉันน่ะจุกจนลุกไม่ขึ้นเลยขำมากเลยก็เดเพื่อนดูดิดู นอกจากที่อนุสาวรีย์แล้วนะยังมีที่อร่อยอร่อยอีกนะที่อยุทยานะอร่อยอร่อยนะนเอา้าทำไมเงียบไปล่ะข้างหน้าก็มีดูดินั่นนหะดูหายจเฮ้เฮ้เฮ้เฮรอฉันด้วยเด้ไม่รอนะ นุ่มๆเงี้ยหมีจริงๆด้วยอ่ะทำไงดีละเนี่ยเราจะต้องโดนฆ่าแน่ๆเลยอ่ะทำไงดีละเนี่ยกลัวจะต้องเป็นอาหารหมี่แน่นๆเลยเราโถเพื่อนนะเพื่อนไม่ยอมบอกเราเลยแล้วติดที่ชำไงดีละเนี่ย

อุ้ยโออยอตายหรือ,อยัยอยงเนี่ยมีมันพูดกับเพื่อนเรานี่นะ แม่แกช่วยลุกด้วยช่วยไล่มีควายนี้ออกไปทีเถอะนะสาธุสาธุนใจเย็นไว้นะใจเย็นไว้กลั้นหายใจไว้ไวต้องกลั้นหายใจโบราณเขาว่าเวลาเจอมีได้ป่าต้องแกล้งตาย,ตายเพราะว่ามีมันจะไม่กินของที่ตายแล้วเอาทนไว้เอ๊ะอะไรกันนะคุยอะไรกันนอ้อสงสัยจังเลยไปดีกว่าโอ้เฮ้เอ้ามีมันหนีไปแล้วอะ เม er ื่อมีเดินจากไปทั yeah> ้งค um ู claro ่จึงคลายความกลัวชายหนุ่มที่อยู่บนต้นไม้จึงรีบลงมาหาเพื่อนด้วยความสงสัยนายอะโชคดีจริงๆนะเพื่อนที่ไม่ถูกมีทำร้ายเอาอะแล้วเนี่ยมันพูดอะไรกับนายบ้างอะเห็นซุบซิบกันอยู่อะฮะไอ้ที่จุ่มีมันดมเราอะหมอนี่มันคงคิดว่าคุยกับเราแน่ๆเลยอะได้การละ ต้องสั่งสอนกันสักหน่อยแล้วเพื่อนที่ทิ้งกันเนี่ยอ๋อมันก็ถามว่าไอคนที่อยู่บนต้นไม้น่ะมาด้วยกันหรือเปล่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าทําไมถึงได้ทิ้งกันล่ะอ๋อแล้วมันยังบอกอีกนะว่าอย่าไปคบเลยกับเพื่อนที่ทิ้งกันยามทุกยากนะเฮ้ยเอ้าอ้หเฮ้ยว่าใครกันนะเนี่ยคุ้นๆจังเลยแฮะ เอาเดี๋ยวสิรอด้วยรอก่อนสิรอแล้วยเป็นยังไงบ้างครับน้องๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าได้คบเพื่อนที่ทิ้งกันยามยากจำไว้นะครับอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันใหม่ครับ